เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะอยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้เย่นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้าง รถนั่นเองนะครับเป็นรถทหารนั่นเองนะฮะก็สามารถแบบมีปืนข้างบนด้วยนั่นเองนะฮะก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมปะนะก็อยู่ใน Texture Pack แบบเดิมนั่นเองแล้วก็ในแบบ ใน map เดิมนั่นเองนะครับโอเคนะครับ นะฮะก็โอเคสวยนะฮะรถโหลนะฮะปะนะครับนี่เลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคนะครับนี่ก็นะอย่างที่ผมบอกนะครับก็เป็นรถทหารนะสามารถมีปืนติดข้างบนด้วยนั่นเองนะฮะนี่แล้วก็สามารถแบบลงไปแล้วแบบยิงได้ด้วยนะฮะปัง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 อะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับผมอ่ะนะฮะก็เดี๋ยวขอเอา texture pack ออกก่อนแล้วกันเนาะนะครับถ้าใครอยากได้นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ สำหรับ part ที่แล้วนะครับจะสอนในการสร้างรถถังนั่นเองนะฮะแบบนี้เลยนะฮะรถถังนั่นเองนะฮะโอเคมาเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะฮะอุปกรณ์นะครับก็มีแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมก็ไปเตรียมกันให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มาเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับโอเคนะก่อนอื่นเลยนะฮะคุณผู้ชมนะครับก็ทำการนะครับวางบล็อกนี้ไปเลยนะฮะแล้วก็เว้นไว้ประมาณ1บล็อกนั่นเองนะครับแบบนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็เว้นยาวออกไปข้างหลังประมาณ4บล็อกนั่นเองนะครับ1 2 3 4 5อ่ะนะครับผมแล้วก็วางแบบนี้ไปนั่นเองนะฮะแล้วก็ทำการเอาแผ่นเหล็กหินนะครับวางแบบนี้ไป1 2 3 4 5 6 7อ่ะนะครับผมแล้วก็วางข้างหน้าด้วยเป็น8นั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ทำการวางข้างๆเลยนะครับประมาณ2บล็อกนั่นเองนะครับ1 2นะครับปึ๊บปึ๊บนะแล้วก็เอาไอ้ที่เปิดปิดนะฮะไอ้อันนี้นะครับวางตรงนี้ไปเลย นะครับ เอ๊ะรู้สึกว่าข้างหลังนี่ต้องวางแบบนี้ไปนะครับ วางแบบนี้ไปนะฮะส่วนข้างๆนะครับเราก็วางแบบนี้ไปนะครับแล้วข้างหน้าเราก็วางแบบนี้ไปนะครับ โอเคนะครับก็จะได้ตัวรถแล้วนั่นเองนะฮะนี่เลยนะโอเคต่อมานะครับเราก็ทำการใช้ขนแกะนะฮะสีเทาสีเทาดำๆเนี่ยแบบถนนเลยนะฮะโอเคนะครับแล้วก็วางแบบนี้ไปเลยนะครับประมาณ3บล็อกนั่นเองนะครับ1 2 3แล้วก็1 2 3นะครับผม ต่อมานะครับเราก็เก็บไปก่อนนะครับต่อมานะครับเราก็ทำการติดปุ่มนะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ติดตรงล้อด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บ นะครับผม เดี๋ยวปุ่มนี้รู้สึกว่าต้องติดตรงนี้นะครับนะฮะแล้วก็ติดอีกข้างนึงด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บเอาฝนตกอีก โอเคนะครับโอ้โห ตอนฝนตกเอ้ยสวยนะคุณผู้ชมนะครับ ผมไม่เปิดแล้วกันนะครับโอเคปรับเช้าไปด้วยเลยนะฮะ นะฮะก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดอันนี้ด้วยนะครับโอเคติดตรงนี้ไปด้วยนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวเราเก็บไปก่อนนะครับต่อมานะครับเราก็ทำการใช้บันไดนะครับวางแบบนี้ไปนะครับแล้วก็วางอีกข้างหนึ่งด้วยปึ๊บ นะครับแล้วเราก็ทำการวางแบบนี้ไปเลยนะฮะปึ๊บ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 นะฮะแล้วเราก็ติดตรงนี้ไปนะแล้วก็เอาปุ่มติดตรงนี้ไปนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของล้อนั่นเองนะฮะล้อแบบล้อยางอะไรประมาณนี้ถ้าแบบขับไปแล้วแบบยางพังอะไรประมาณนี้เราก็เอายางนี้มาเปลี่ยนนั่นเองนะฮะมันคือความจินตนาการนั่นเองนะครับโอเคนะฮะ ต่อมานะครับเราก็ทำการเก็บปุ่มไปก่อนนะครับแล้วก็ วางบันไดแบบนี้ไปด้วยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แบบไหนวะ วางแบบนี้ไปนะครับผมแล้วก็วางหันแบบนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ทำอีกข้างนึงด้วยนะฮะแล้วตรงนี้เราก็วางแบบนี้ไปปึ๊บ นะฮะแล้วก็เอาเตานะครับเตานะฮะวางตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ เอาแผ่นเล็กนะครับวางแบบนี้ไปนั่นเองนะฮะประมาณ2บล็อกนั่นเองนะครับแบบนี้ปึ๊บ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  นะครับ นะฮะแล้วก็ทำการวางกระจกไปเลยนะครับนี่นะฮะใครจะใช้กระจกสีไหนก็ได้นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็อย่าลืมวางตรงนี้ด้วยนะครับนี่แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เอานี้ออกมาอีกทีหนึ่งนะฮะใส่ไปตรงนี้เลยนะฮะนี่นะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวทำการต้องใช้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคแล้วก็เอาขนแกะนะครับแผ่นบางนะครับวางตรงนี้ไปนะครับปุ๊บ นะสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะสีเดียวกับตัวรถวางตรงนี้ไปนะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมวางกระจกข้างบนด้วยนะครับวางกระจกข้างบนตรงนี้เลยนะฮะนี่แบบนี้นะครับแล้วเราก็ทำการวางแผ่นเล็กนะครับปึ๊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 บนะวางขึ้นมาเลยนะฮะให้มันเท่ากับกระจกนั่นเองนะครับวางประมาณอีกบล็อกหนึ่งนะครับแบบนี้เลยนะฮะวางแบบอีกบล็อกหนึ่งประมาณนี้นั่นเองนะฮะตรงนี้นะครับเราก็วางไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับปิดไปเลยนั่นเองนะแล้วก็ทำการวางบันไดแบบนี้ไปนะครับปึ๊บ ปึ๊บ นะครับต่อมาเราก็ทำการวางแบบนี้ไปอีกทีหนึ่งปึ๊บปึ๊บนะฮะก็จะเป็นในส่วนของแบบมองแบบเฮ้ยมันมีที่นั่งด้วยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะ โอเคนะ4ประตูนั่นเองนะครับนี่แล้วก็ทำแบบนี้ไปด้วยนี่นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะโอเคนะถูกแล้วโอเคนะครับเราก็ทำการใส่ในนี้ไปเลยนะฮะนี่นะครับแล้วก็สามารถยิงปืนได้แล้วนั่นเองนะครับแต่รู้สึกว่าอันเก่านี้ผมไม่ได้ใส่นะฮะนี่นะฮะมันก็เลยแบบ <laughs> ดูต่ำๆไปนั่นเองนะครับ นะครับโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บอันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการป้อมปืนกันนะครับ แล้วก็เอานี้ออกมานะฮะกระจกสีดำนะครับ วางไปเลยนะฮะแล้วก็ปึ๊บปึ๊บนะฮะนี่ยิงให้ดูนะครับปัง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 อะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะ ต้องทำเสียงเอฟเฟกต์เองนั่นเอง <laughs> นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะฮะต่อมาแล้วฮะเราก็มาทำไฟหน้ารถกันนั่นเองนะครับเราก็เอาป้ายนะครับกับกรอบรูปนั่นเองนะฮะแล้วก็กรอบที่ใส่กรอบรูปนะครับแล้วก็ วางไปตรงนี้เลยนะฮะปึ๊บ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 เอา โอเคนะแล้วก็ไปทำข้างหลังด้วยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะฮะแล้วก็วางไปด้วย นะครับแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บนะแล้วก็เอาบล็อก redstone นะครับ กับอันนี้ออกมานะครับแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปก่อนนะครับเป็นไฟหน้ารถนั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เอาบล็อก redstone นะครับไปใส่ข้างหลังนี่นะฮะก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายรถนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอปรับเป็น texture ก่อนนะครับ เดี๋ยว นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันอาจจะโหลดนานหน่อยนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นั่นเองนะฮะสำหรับรถเอ้ยเดี๋ยว ผมลืมทำเสานะครับเสาก็วางไปเลยตรงนี้แล้วกันครับ1 2 3ประมาณ3บล็อกนั่นเองนะครับก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับรถทหารนั่นเองนะแบบมีป้อมปืนข้างบนด้วยนั่นเองนะครับ เอาละครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถ ติดอาวุธนั่นเองนะฮะก็เป็นรถทหารนั่นเองนะฮะแนวอเมริกาด้วยนะฮะโอเคนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกด Like นะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะฮะก็แล้วก็ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจาก RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้เย่นะครับผมวันนี้ก็แล้วเจอกันใหม่ part หน้านั่นเองนะครับบ๊ายบายเจอกันจุ๊บๆ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ